ในที่สุดเราก็ถึง Narita กันแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำกันมานะคะ แล้วก็แบบคนอื่นก็เดินกันไปไกลแล้ว คือไม่ใช่อะไร เดินไม่ถูก นี่ หมู่บ้านเรานะคะ ไป ไปกันต่อ รายงานสถานการณ์สภาพอากาศจากสนามบิน Narita นะคะ อยู่ด้านในก็หนาวเหมือนกันนะ เมื่อกี้ตอนที่ลงมานะคะ หน้าเครื่องจอเนาะ มันขึ้นว่าอากาศประมาณ สิบสี่ องศานะคะ หนาวอยู่นะคะ ขนาดอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างนอกจะเป็นยังไง ไทยเราอะถ้าขึ้น บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที อะเขาจะให้ชิดขวา แต่ถ้าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะให้ชิดซ้ายเนี่ย เขาทำทางไว้ให้นี่เลย เป็นจุดยืนนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ airport limousine ในตำนานที่เราเห็นกันนะคะ อยู่ตรงนี้นี่เองข้างหน้าเลย น่าจะสะดวกมากๆ เรามาถึงสนามบิน Narita กันแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถที่เรา book เอาไว้นะคะ We want to take photo with you. Take photo. อ่ะไป With you. โอเค ตอนนี้ก็เรากำลังจะถ่ายรูปรถก่อนนะคะ อันนี้นะคะ เป็นรถที่จะมารับเราวันนี้นะคะ นี่มิสเตอร์ยูกินะคะ
โอเคค่ะ ทุกคนหลายคนขอมานะคะ ว่าอยากให้รีวิวรถตู้ Alphard ให้ฟังหน่อย จริงๆอะเราเป็นคนที่ดูข้อมูลมาเยอะมากนะ ว่าวิธีการเดินทางจากสนามบิน Narita เข้าไปที่ใจกลางเมืองเนี่ยมันมีวิธีอะไรบ้าง
ตอนนี้เราก็มา
มันก็จะมีแบบ
เข้ามาอยู่ใน
หลักๆวิธีสกายไลเนอร์ใช่ไหมคะเป็นรถไฟ
เมืองโตเกียวกันแล้วนะคะทุกคน
มีรถบัสลิมูซีนเนาะที่ถ่ายคลิปให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็มีเป็นรถตู้ Alphard นะคะ
ก็
หรือว่ารถตู้รถแบบอื่นอะแต่อันเนี้ยคือเราจอง Alphard มาเพราะว่า
ตอนนี้เรากำลังจะไป เอ่อ โรงแรมกันเนาะ
สามารถรองรับได้แบบสี่ถึงหกคนอะไรเงี้ยสบายๆเลย
ชินจูกุ วอ วอชิงตันโฮเทลนะคะ
แล้วเราก็เข้าไปดูใน Klook นะคะ คือราคาดีนะคะทุกคนเวลาเราหารเฉลี่ยกับ
เสียง เพิ่งตื่น ไป
หลายๆคนที่เรามาด้วยอะไรเงี้ย ก็คือมันเฉลี่ยเท่ากับรถสาธารณะเลย แล้วยิ่งถ้ามาวิธีเนี้ย คือมันเป็น private แล้วเราก็สามารถหลับบนนี้ได้เลยค่ะไม่
ตอนนี้เราก็มาเข้ามาอยู่ใน
ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วแล้วเขาก็แบบพาเรามาส่งขับรถดีขับรถและชอบมากๆที่เขามาส่งเราถึงที่ปักหมุดเลยนะคะ
เมืองโตเกียวกันแล้วนะคะทุกคน
นั่นก็คือโรงแรมของเรา คือวิธีการมันง่ายมากเลยค่ะทุกคน เพียงแค่เราใส่ flight number ไปว่าเราบิน flight อะไรนะคะที่จะไปถึงใช่ไหม
ก็ ตอนนี้เรากำลังจะไป
มันก็จะขึ้นเวลาอัตโนมัติเลย
เอ่อ
อย่างเช่นเราไปถึงแปดโมงสิบ
โรงแรมกันเนาะ ชินจูกุ
เขาก็จะมารอ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะตั้งแต่
วอชิงตันโฮเทลนะคะ
แปดโมงสิบจนถึง เก้าโมงสี่สิบ อะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะ
เสียง เพิ่งตื่นนะ
แชทมาบอกเราว่าโอเคเขามาถึงแล้วนะคะ
ไปเมื่อกี้
แบบนี้เนาะ ซึ่งอยากให้ทุกคนลองวิธีนี้มากๆเลยนะคะเดี๋ยวปอจะทิ้งโค้ดส่วนลดไว้ให้
นี่นะคะทุกคนเรากำลังจะถึงโรงแรมกันแล้วนะคะ
ใส่โค้ดส่วนลด Opal Yolo KLK นะคะ
นี่
เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดประมาณหกเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์
เพิ่งตื่นนะคะนอนดีมากๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะโตเกียว
อะไรเงี้ยคุ้มมากนะคะอยากให้ทุกคนลองนั่งกันค่ะ ใกล้จะไปแล้วนะคะเนี่ย นั่นนะคะ อันนั้นด้านหน้าค่ะ คือโรงแรมเราชินจูกุวอชิงตันโฮเทลนะคะ นี่ตึกสูงมาก
ไหน มีอันนั้นโรงแรมพี่
นี่นะคะ โรงแรม ตึกสูงมากใหญ่มาก
อยู่กลาง ตึกสูงโอ้โห แต่มีทางใหญ่อยู่
นี่เดี๋ยวเราจะต้องมาเดินตรงนี้เช็คอินนะคะ
ข้างหน้า
Hi อะไร Welcome to Thailand
เอาไปอีกอ่ะ